เอาเหงือกครับเหงือกอยาก เหงือกด้วยเอาข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เอ๊ะ เออเอากระพุ้งแก้มกระพุ้งแก้ม <laughs> อืมมีความสุขใช่ไหมครับ มาอีกข้างหนึ่งข้างขวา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 ลูก ข้างขวาครับ โอเค โอ้ เออเอาแถมลิ้นให้อีกรอบนึง ป๊าป๊าแถมลิ้นให้อีกรอบนึงเออเอา
เก่งมากครับ
เอาปาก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 อีกนิดนึง นี่
เก่งมากครับ เก่งมากครับ เยี่ยมเยี่ยมเลย เก่งมาก
มีแอบกัดด้วย อืม โอเคพอแล้วนะ
พอก่อนนะ พอแล้วไม่เอาไม่เอาพอแล้วครับ
โอเค